สวัสดีครับผมชื่อแมนด้าถ้าใครได้เห็นตัวผมแล้วจะได้รู้ว่าผมมาปอกมากเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาวันนี้ผมไม่มีอะไรมาก ผมแค่จะมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าผมจึงต่อท้าไอ้ลิงไอ้ลิงวูคองต่อยกันตัวตัวเปล่า แหมเห็นว่ากูตัวได้เปรียบหน่อยก็อัดกูเอาอัดกูเอาเลยนะมึงอ่ะ ดูภาพจากกล้องดิครับทุกคนดูยังไงผมก็ได้เปรียบมันผมเลิกแล้วผมอุตส่าห์วิ่งหนีมันยังตามไปทุบผมอะครับทุกคน มันก็จะไม่ให้ผมได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว ดูมันทำกับผมสิ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ทุบกูเป็นยุงเลยมึง ถ้ามึงผ่านเขตป่าสงวนที่กูดูแลอยู่มึงไม่รอดและไอ้ลิง กูจะชวนพี่โตโร่กูไปลุมกระทืบมึงอะ ใช่ไหมลูกพี่ โม กูมีลูกพี่เป็นตำรวจอะมึงไปบอกลูกพี่ช้างมึงด้วยว่าลูกพี่กูก็อยากเจอกับพี่ช้างเหมือนกันไอสัตว์ถ่ายใกล้กันไปแล้วซูมกุ้งออกไปหน่อย มึงอย่าคิดว่ามึงมี skin อีโวแล้วมึงเก่งนะ มึงรู้จักเปล่านาคอสอีโวอ่ะกูตบมาแล้ว กูไม่อยากพูดมากให้เสียเวลาวะเอาเป็นว่ามึงออกมาทำคลิปตอบรับคำท้ากู แล้วกูจะนัดวัดเวลามึงอีกทีหนึ่งกติกาง่ายมากหนึ่งหนึ่งเลนกลางไม่ออกของอะไรเลยทุกคนจะได้รู้กันหมดเลยว่ามึงไม่มีของขี้นะกระบองของมึงก็เหมือนไม้จิ้มฟันนี่แหละแถมสีทองอีกซะด้วย รีบๆออกมานะอยากตบลิงสแหมว่ะจำชื่อกูไว้กูด้าซูก้าป่าสงวนแค่นี้แหละ